สวัสดีครับ พบกับช่อง D.I.Y. สไตล์ยังมีโชคนะครับ วันนี้ช่างกบจะมา นำเสนอวิธีการที่ไม่ควรจะใส่นะครับ ลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ และแนะนำวิธีการ นำของเก่ามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ ไม่ควรใส่ก็คือใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วตอกแบบนี้นะครับ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งนะครับ แกะอันนี้ดู มันจะมีหลอดนะครับ หลอดที่อยู่ข้างในนี่เป็นแบบเหมือน อ่าหลอดที่ผ่าผ่าตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมหันให้ดู หลอดที่ผ่าตรงกลางนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมอ่านี่นะครับ ผ่าตรงกลาง ทีเนี้ยถ้าเรา จานเข้าไปเนี่ย แล้วมันไม่เข้าหลอดตัวเนี้ยนะครับ มันไม่เข้าหลอดปุ๊บมันไปกระแทกกับไอ้ตัวสีขาวเนี่ย แล้วมันไปกระแทกกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ หัวเนี่ยมันจะหลุดนะครับ เนี่ยไอ้หัวบนมันเนี่ย ไปกระแทกปุ๊บเราเข้ารูนี้ไปแต่ว่ามันไปโดนเหลี่ยมของสีขาวแบบเนี้ยนะครับ โดนขอบสีขาวแล้วสีขาวเนี่ยไปกระแทกกับหัวเนี่ย หัวหลุดปุ๊บอะไรเงี้ยฟาวเลยครับ มันจะฟรีอย่างเนี้ยมันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่าง เหมือนแบบนี้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้เลยครับ เราก็จะทาไม่ไม่สะดวกนะครับ ทีนี้ วิธีการใส่ก็คือใส่ปกติครับ ใส่แล้วกด กดเข้าไปนะครับ อย่าตอกเด็ดขาดนะครับ พี่น้อง อืม ก็จะเป็นอันใช้ได้ปกตินะครับ ในส่วนที่ เป็นตัวที่มันแข็งๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เก็บ ไอ้ตัวนี้เอาไว้นะครับไปใช้ประโยชน์ นะครับเผื่อในส่วนที่อันเนี้ยเราพลาดแล้ว อะไรก็ตามแต่นะครับ ในสถานการณ์ที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ยังเอาตัวเนี้ย ถอดอันนี้ออกเอาตัวเนี้ยไว้เป็นสแปร์ได้นะครับ ในเวลาที่มันเร่งด่วนนะครับ แต่ถ้าไม่เร่งด่วนเราก็ถอดไม่มีสแปร์เราก็ถอดออกมาแล้วก็ติดกาวร้อนหรือว่าอะไร อ่าซ่อมได้ครับอันนี้ อันนี้แกะได้ทุกตัวครับเนี่ย เอา อะไรแบนๆงัดงัดออกค่อยๆงัดนะครับเดี๋ยวไอ้ฝานี้มันจะหลุดนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ช่วยกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้ช่างกบด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ